สวัสดีครับ ช่องลุงเกียรติชาแนลครับ มื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องเข้าครัวมาเฮ็ดผัดเปรี้ยวหวานครับ ผัดเปรี้ยวหวานนะครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ลุงเกียรติสิเอามานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมครับ ผัดเปรี้ยวหวานนี่ก็ประกอบไปด้วยเนื้อหมูนะครับ ผักต่างๆนะครับ ที่เราเตรียมมาก็ขั้นตอนและวิธีการผมก็สินำเสนออย่างละเอียดในคลิปนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็นำเสนอเป็นไฮไลท์ให้เบิ่งก่อนครับ ว่าเฮ็ดจั่งใดอย่างรวบรัดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็มาเบิ่งส่วนประกอบก็มีเนื้อหมู มีมะเขือเทศ มีดอกกะหล่ำนะครับ มีแตงนะครับ ที่เราเอามาใส่ในเป็นผัดเปรี้ยวหวานนะของเรามื้อนี้ครับ เครื่องปรุงก็สิมีพวกรสดีนะครับ ผงปรุงรส ซีอิ๊วนะครับ ก็รวมกันมาในภาชนะอันเดียวกันเลยครับ แล้วก็ขาดบ่ได้ก็คือกระเทียมนะครับ น้ำมันพืชนะครับ ที่เป็นขั้นตอนในการผัดก็ต้องมีกระเทียมนะครับ ผัดใส่น้ำมันพืชเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพื่อให้เกิดกลิ่นหอม อย่าลืมเตรียมไว้ทุกครั้งเลยในการผัดครับ เราเริ่มต้นกัน อันดับแรกก็เตรียมความพร้อมวัตถุดิบ เนื้อก็ต้องหั่นซอยให้เรียบร้อยนะครับ การอุปกรณ์ก็ต้องเตรียมให้มันเรียบร้อย มันพร้อมนะครับ ผัดมันสิใช้เวลากันบ่โดนนะครับ ขั้นตอนการเตรียมนี่จะสำคัญยิ่งยวดเลยครับ กระเทียมนี่ก็หั่นซอย บ่ซั้นก็โขลกนะครับ พวกนี้ก็พวกดอกกะหล่ำ มะเขือเทศเนี่ยครับ มะเขือเทศจะให้รสเปรี้ยวนะครับ น้ำตาลจะให้รสหวานนะครับ ผัดเปรี้ยวหวานนะครับ จะมีแตงกวานะครับข้างใน มื้อนี้ขออภัยที่ว่าบ่ได้แยกกันไว้เนาะ ก็สิรวมๆกันอยู่ในถ้วยไว้นั่นแหละครับ เอามาตั้งเตากันเลยครับพ่อแม่พี่น้อง หลังจากตั้งเตามีความร้อนระดับหนึ่ง เราก็เอากระเทียมลงใส่ครับ ผัดให้มันมีความหอมนะครับ ผัดให้มันมีความหอม บ่เอาไหม้นะครับ บ่เอาไหม้ เอาใจเย็นๆนะครับ บางคนก็ใส่ไฟแฮงลงไป หรือว่าแฮงโพด แล้วค่อยเอากระเทียมลงเนี่ยมันจะไหม้ครับ พอมันได้ที่มันหอมประมาณหนึ่ง เราก็เอาเนื้อหมูลงไปผัดใส่ครับ จะเฮ็ดให้เนื้อหมูเรานี่หอมครับ หอมกระเทียมเจียว ครับผม ขั้นตอนนี้เฮาก็พอใส่เนื้อหมูแล้ว กะว่ามันจะสุกบ่ ต้องเบิ่งว่ามันจะสุกได้ที่ยังครับ เฮาก็เติมเครื่องปรุงลงไปครับ ที่เฮาเตรียมใส่ถ้วยไว้ คือมีผงปรุงรส ซีอิ๊วขาวนะครับ ผงชูรสนะครับ นะครับ เบิ่งสีมันก็เริ่มจะบ่แดงนะครับ อันนี้มันเป็นหมูชิ้นนะครับ จะต้องเอาไว้ระยะหนึ่งนะครับ ครับ เอาผักลงเลยครับ ผักที่เฮาหั่น หั่น หั่นใส่ถ้วยไว้นะครับ เป็นมะเขือเทศนะครับ เป็นดอกกะหล่ำ เป็นแตงกวานะครับ มื้อนี้อาจจะผักหน่อยไปแด่เนาะครับ น้อยหลายก็แล้วแต่ความชอบของไผเด้อครับ มื้อนี้ทางลุงเกียรติก็เฮ็ดขึ้นโต๊ะก็สิประมาณกินกันสองคนนะครับ ขั้นตอนนี้ต้องใช้เวลาได้หน่อยนึงครับ ให้แตงให้ผักมันยุบได้หน่อยนึงนะครับ มันจะยุบยากอยู่ แล้วก็ข้อสังเกตคือว่าอันนี้มันเป็นหมูชิ้นนะครับ บ่แม่นหมูบด บ่แม่นหมูสับครับ ตอนนี้เติมน้ำตาลลงไปครับ มันก็ต้องเอาไว้อ้าวดนได้จักหน่อยให้มันสุกครับ เพราะว่าหมูเนื้อนี่มันเป็นหั่นสไลด์หั่นชิ้นเนี่ย มันจะนานสุกกว่าหมูบดหมูสับครับ มันนานสุก เฮาก็ต้องเอาไว้ดนแด่เนาะครับ ซึ่งขั้นตอนนี้เฮาสุกดิบเนี่ยเฮารู้ของเฮาเองเนาะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็ว่าประมาณใดมันสุก ประมาณใดมันยังบ่สุกซี้นะครับ ซึ่งขั้นตอนการประกอบอาหารมันเป็นศาสตร์และศิลป์นะครับ บ่สามารถที่จะไปจับมือเฮ็ดได้ตรงเป๊ะๆนะครับ มันต้องใช้หน้างานเป็นตัววัดไว้ว่าเฮาใช้แก๊สระดับใดนะครับ หมูเฮาหั่นตอนน้อยตอนใหญ่ตอนหนาตอนบางส่ำใดนะครับ อันนี้เป็นกรรมวิธีและวิธีการที่ลุงเกียรติชาแนลนำเสนอเฉยๆนะครับ บ่ได้ทำซื้อทำขายนะครับ ทำกินกันในครัวเรือน แล้วก็เอามาถ่ายทอดฮักแพงแบ่งปันกันภายในช่องลุงเกียรติชาแนลนะครับ เพื่อสิถ่ายทอดให้คนที่เพิ่นยังบ่ฮู้ หรือว่าคนเพิ่นฮู้แล้ว แต่ว่าอยากจะฮู้ว่าวิธีการของผู้อื่น หรือว่าของทางลุงเกียรติเนี่ยเฮ็ดจั่งใดนะครับ ก็บ่สงวนสิทธิ์นะครับพ่อแม่พี่น้อง ครับผม ตอนนี้เฮาก็ผัดมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วเนาะครับ ก็ถือว่าสุกได้ที่แล้วครับ ก็ขึ้นฮ้านขึ้นเวทีนะครับ ถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้ว เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ท้ายคลิปนี้ก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ขอบคุณหลายๆ ที่รับชมครับ